ดังนั้นวันนี้ ผมเอาธูปเทียนมา เพื่อจะขอสาบานว่า เรื่องทั้งหมด ที่มีการกล่าวหาว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้อำนาจหน้าที่ โดยมิชอบและไป ทำข้อกล่าวหานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ เรียกทรัพย์ เพื่อประโยชน์ตนเองและผู้อื่น ถ้าผมเป็นเช่นนั้นผมเป็นแก๊งตบทรัพย์เป็นแก๊งตบทรัพย์เป็นแก๊งรีดทรัพย์ ขอให้ผมมีอันเป็นไป ถ้าหากแม้นว่า ผมไม่ได้เป็นดังนั้น ขอบารมีพระแก้วมรกตศาลหลักเมืองพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้ ช่วยไปจัดการกับคนกล่าวหาผม ให้ไม่มีที่อยู่ให้ทุกข์ใจยิ่งกว่าผมร้อยเท่าพันเท่า และขอให้บุคคลที่กล่าวหาผม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ดีหรือสื่อมวลชนคนหนึ่งคนใดก็ดีที่คิดไปแบบนั้น รวมทั้งพี่น้องประชาชน คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ขอให้มีอันเป็นไปทั้งลูกทั้งเมียทั้งครอบครัว อย่าได้ผุดอย่าได้เกิดถ้ามีการกล่าวหาผม ถ้าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งตบทรัพย์เลยขอให้ผมมีวันเจริญขึ้นเรื่อยๆวันนี้ ผมอนุญาตให้พี่น้องสื่อมวลชนถาม ในกรอบของ พอจะตอบได้ที่ไม่เกี่ยวกับรูปคดีนะครับ
เราให้ฟังตรงนี้ก่อนเลยค่ะก็คือสาบานว่าตัวเอง